คืนนี้ตีสามพาคุณผู้ชมมาติดตามอาชีพของคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำในสถานบันเทิง และก็หารายได้ในช่วงเวลาประมาณตีสองถึงตีสามนะครับ อาชีพเหล่านี้ถ้ามองทางการก็คือเป็นผู้บริการนวดให้กับนักท่องเที่ยวสถานบันเทิง แต่ถ้าเป็นศัพท์ที่คุ้นชินกันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวก็คือเด็กสับเยี่ยวนะครับ อาชีพเขามีวิธีการหาเงินอย่างไรติดตามกันได้ครับ
พี่แตนในวัย 40 ปลายๆที่ยึดอาชีพบริการให้กับคนที่มาเที่ยวร้านสถานบันเทิงในห้องน้ำชายมากกว่า 20 ปี หรือที่รู้จักกันสำหรับนักท่องเที่ยวว่านี่คือเด็กสับเยี่ยว เริ่มงานตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงตี 3 หน้าที่ของเขาก็คือคอยนวด ดัดหลัง หรือใช้ผ้าร้อนมาประคบให้กับผู้มาใช้บริการเพื่อเรียกสติกับคนที่กำลังเมาได้ที่ และจะได้ทริปทีละ 20 บาทต่อครั้งหรือมากกว่านั้น และบางครั้งก็ไม่ได้เลยสักบาท เขาจะต้องทำความสะอาดห้องน้ำทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าลูกค้าจะอ้วกอุจจาระไม่ลงโถ เพราะเสียค่าเช่าให้กับเจ้าของร้าน รายวัน วันธรรมดา 600 บาท ส่วนวันศุกร์เสาร์ 900 บาท ซึ่งเขาจะต้องหารายได้ให้พอในการจ่ายค่าเช่าพื้นที่แต่ละวัน แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะอาชีพนี้มีทั้งคนชอบและไม่ชอบ และก็มักจะถูกปฏิเสธบ่อยครั้ง พี่แตนบอกกับเราว่าต้องอดทนใจเย็น เพราะทำงานบริการ แม้จะถูกลูกค้าพยายามหาเรื่องชกต่อยโวยวายเป็นประจำ ส่งท้ายด้วยการโชว์ลีลาโชว์ควงผ้าของพี่เขา เรามันก็เท่ซะด้วย และนี่คืออาชีพเด็กสับเยี่ยว